อยากรวยขึ้นทำ5สิ่งนี้ ทุกคนอยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากร่ำรวยมั่งคั่งในชีวิต แต่วันนี้ทำแล้วมันยังไม่สำเร็จสักทีคุณลองมาเช็คดูนะคะ ใน 5 ข้อนี้คุณขาดอะไรไปบ้าง 1 เลยค่ะ นอนหลับให้อิ่ม ถ้าคุณนอนหลับไม่อิ่มเนี่ยคุณตื่นมาสมองคุณจะงัวเงียงัวเงียเวลาคุณทำงานอะไรนะคะ ผลลัพธ์ของงานจะออกมาแบบไม่มีประสิทธิภาพ ถึงจะออกมาก็แบบประสิทธิภาพก็ไม่ดีเยี่ยม แล้วคุณก็จะรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง พอคุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง คุณก็จะรู้สึกหมดพลัง แต่ถ้าคุณนะคะ นอนหลับให้อิ่ม คุณจะตื่นมาเฟสมาก สมองคุณจะสดชื่นมาก คุณจะมีพลังงานในการทำงาน และประสิทธิภาพงานของคุณเนี่ยจะออกมาแบบดี พอประสิทธิภาพงานของคุณออกมาดีนะคะ คุณจะรู้สึกรักและภูมิใจในตัวเอง ความสำเร็จในเรื่องเล็กๆน้อยๆคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ 2 เลยนะคะ คือการออกกำลังกาย เวลาที่คุณเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกาย คุณรู้ไหมว่าสมองของคุณชอบมาก เพราะว่าเขาได้รับสารอาหารแบบเต็มที่ แล้วเวลาที่คุณออกกำลังกายนะ มันทำให้เราเนี่ยมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ มหาเศรษฐีหลายคนค่ะ ที่ร่ำรวยจากไอเดียจากความคิดสร้างสรรค์ และข้อดีจากการออกกำลังกายนะคะทำให้คุณสุขภาพแข็งแรงขึ้น body คุณสวยขึ้นทำให้คุณเนี่ยมั่นใจในตัวเองมากขึ้น บุคลิกคุณจะดีมากขึ้น บุคลิกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ข้อที่ 3 เลยค่ะ ก่อนคุณนอนทุกคืนนะคะ คุณลองทบทวนดูว่าวันนี้เนี่ยคุณทำอะไรเนี่ยดีบ้าง แล้วก็ขอบคุณตัวเอง ชื่นชมตัวเองในการที่เราเนี่ยทำให้มันดี และเราจะทำยังไง ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราจะพัฒนาอย่างไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิม พัฒนาแบบไหนให้มันเข้าใกล้ความสำเร็จได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ และคุณหาวิธีการลงมือทำมัน ข้อที่ 4 เลยนะคะ ให้คุณเนี่ยวางแผนว่าในแต่ละวันที่คุณจะทำงานเนี่ยคุณทำอะไรบ้าง วางแผนวางให้ชัดเจนเลยนะ ให้วางในช่วงเวลาเลยสำหรับตัวธัญเองเนี่ยค่ะธัญก็จะเลือกทำในสิ่งที่ยากก่อนในช่วงเวลาเช้า เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาโอ้โหพลังงานเราเต็มที่ energy เราล้นมาก พอเราเลือกทำให้มันเสร็จแล้วอะงานยากๆพอมันเสร็จแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขและเราโล่งและเราสบายและเหลือแต่งานเบาๆง่ายๆ มันก็ทำให้เรามีความสุขในช่วงการทำงานระหว่างวัน ความสุขนะคะ คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ข้อที่ 5 เลยนะคะทำงานทั้งวันมายุ่งแล้ว ให้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างนะนั่งสมาธิ ปล่อยจิตให้นิ่งๆเงียบๆฟังเสียงลมฟังเสียงธรรมชาติฟังเสียงหัวใจของตัวเองเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยค่ะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในสมองเราเยอะแยะมากมายให้เราเนี่ยต้องตัดสินใจ คนที่จะเก่งและคนที่จะประสบความสำเร็จได้คือคนที่ควบคุมความคิดของตัวเองได้ไม่ให้ไหลไปตามปัญหาต่างๆไม่ให้ไหลไปกับสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยค่ะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองคุณมีสมองที่สดชื่นพร้อมทำงานแบบเต็มที่แล้วหรือยังคุณมีร่างกายที่แข็งแรงลุกขึ้นมาทำงานแต่ละวันได้อย่างเต็มที่แล้วหรือยังแล้วก็ทบทวนทุกวันทุกวันทุกวันพัฒนาตัวเองทุกวันนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยอย่างรวดเร็วค่ะด้วยรักจากใจครูธัญนะคะ กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์